สวัสดีค่ะแบงค์นะคะตอนนี้ก็ไก่ทอดสาขาสองหมดแล้วนะคะหมดเกลี้ยงเลยนะคะขายหมดแล้วไหนพูดดิพี่เบียจะหมดไหมเนาะพี่เบียจะหมดไนมเน่าจะเกิงที้สุดดีดีเดี๋ยวจะกลับบ้านแล้วจะกลับบ้านเลยเวๆฝนตกนะคะอ็ดก็มาด้วยเหมือนเดิมของกำลังเก็บของกันนะคะก็คือขายหมดกันแล้ว นี่นะคะหมดเกลี้ยงแล้วนะคะไม่เหลืออะไรแล้วฝนก็ตกนะคะเพราะว่าวันนี้แบงค์ไม่ได้เอามาเยอะเอามาแค่แบบพอได้ขายหมดกันนะคะยังไงก็ข้าวเหนียวก็หมดเหมือนกันนะคะทุกอย่างหมดหมดเลยดูฝน,นนะคะมาแค่ไม่กี่ร้านกันเองนะคะนี่นะคะ สาขาหนึ่งหมดหรือยังคะสาคาสองหมดแล้วนะคะกําลังจะกลับบ้านกันนะคะจะกลับบ้านไปกินข้าวกับเยี่ยมแหม่มใช่ไหมคะกลับกลับบ้านไปกินข้าวกับเยีออ่ยมแหม่มใช่ไหมทไมทำไมไม่คิดถึงแม่เหรอไม่แม่ที่บอยอทำไมไม่คิดถึงแม่แม่น้อยใจนะถ้าแม่ฟังอะ่ะหนูไม่คิดถึงแม่อะ่ะหนูไม่คิดถึงแม่หรอหอ้อาวพูดแบบนี้ไม่ได้นะ เดี๋ยวโทรหาสาขาหนึ่งนะคะจ้าทำไมอ่ะเข้าหาสา,าขาหนึงทำไมอ่ะขายหมดกันหรือ,อยังเจ็ดมาอันนาเอ็ขายหมดแล้วนะคะของพี่เบียร์เหลือเยอะมอะากฝากไปอุดหนุนพี่เบียร์ด้วยนะคะใครที่อยู่หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วเด้อ หมดแวดเร็วๆเอาวดแล้วดยหมดแล้วดยหมดแล้วดูหมดแล้วดูฮือฮอฮกับพี่เบียร์ใช่ไหมนอนกับพี่เบียร์ใช่ไหมพี่ติ๋วก็อยู่ด้วยนอนกับพี่เบียร์เนาะนอนนอนกับพี่เบียร์ที่เด่นเขจะนอนด้วยเนี่ยหมดเรว แล้วฝนกระตุกนะคะงั้นก็ฝากกดไลค์ like, กดแชร์คลิปนี้ได้นะคะ <Bye. S 1> เดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบาย